จานนี้จะเป็นกุ้งผัดเผ็ดกะทิสดนะคะ จะไม่ใช่ฉู่ฉี่นะ ฉู่ฉี่จะใช้พริกแกงอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นผัดเผ็ดกะทิสด ขั้นตอนการทำง่ายอีกแล้วใน3โลก เริ่มต้น แล้วก็ปอกเปลือกกุ้งผ่าหลังพักไว้ก่อนนะคะ พอเราพักไว้เสร็จ ในส่วนของกะทิเราก็ตักหัวมานิดนึงนะ ใส่กระทะไฟอ่อนๆ คนคนคนทำนองว่ากวนนิดนึงให้ดึงน้ำออก เพราะฉะนั้นหัวกะทิเนี่ยก็จะได้ข้นนิดๆนะ ไม่จำเป็นต้องใส่เกลือนะคะ เพราะพริกแกงมันเค็มอยู่แล้ว เราไม่ต้องการการตัดรส ไม่เหมือนขนมหวาน แค่กวนให้แห้ง ให้ข้นนิดนึงเฉยๆ แล้วก็ตักออก เสร็จแล้วเราก็ใส่ไอ้เจ้ากะทิที่เหลือลงไปนะคะ พริกแกง แล้วก็ละลายพริกแกงให้เข้ากัน พอพริกแกงเริ่มเข้ากันใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็กุ้งลงไปนะ ละลายน้ำตาลปี๊บให้ดี รอกุ้งเริ่มสุกกลับข้าง คน เสร็จแล้ว ง่ายมากๆ ไม่เกิน 15 นาทีนะคะ เวลาเสิร์ฟเราก็จะโรยด้วยหัวกะทิ แล้วก็เจ้าใบมะกรูดนิดนึง ให้พอหอมๆ ชิมนะ ชอบ เนื้อกุ้งมันจะนุ่มเด้ง แล้วก็จะมีรสชาติของพริกแกงน้อยๆ เผ็ดอ่อนๆ เค็มกะทิหน่อยๆ มันๆ จานนี้จานโปรดเลยนะ